ก็ใช้ภาาอก้นอะไเนี่ยชามันเป็นชสชล้วใช่อนี้คือวิธียบบตาตาใหญ่ เย็นอร่อยกล่ับมาชิมดูค่ะว่านันไม่เคยกินแต่แบบนี้ครความถ้วย call my lucky up come once you come along and it feels so bad it's like luck is raining on me go and follow your heart doesn't matter how far there is so much love to give something's telling me นี่ก็คือขนมปัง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 เหมือนเรามาภูเก็ตมากินอะทุกคนเกินไปกี่ร้านแล้วนับนะคะทุกคนนับตัวมปังดแล้ว,วเราลงกี่รานแล้มาชมกันดีก่ะมรีวิวแล้วเลยเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนเราตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาเลยนะวันนี้เราจะมาอาบน้ำที่โรงแรมกันนะคะบุิษัตไวไา้น้ำน่ารักมากมีารารว่ายน้ำด้วยโรงแรมบายนะคะเดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำกันนะคะทุกคนว่ายน้ำแป๊บ

ลงไปนะคะแล้วมันมันคือพื้นบบน่เปล่าี้วกลงไปนะคะคทุกคนสนดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะออกจากโรงแรมแล้วนะคะอืมโคตรสว่างเลยทุกคนจะบอกว่าคือจะมาเรีวิวโรงแรมนิดนึงนโรงแรมอะดีมากคนห้องโอเคพนักงานคือโอเคมากซอร์วิสก็คือพวกแบบ คนรับรถสวิตไม่อะไรเงี้ยเขาดูแลดีตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นกะชเช้าหรือกะเย็นคือเขาบริการดีมากมีสระว่ายน้ำอา,อาหารเช้าซึ่งเราไม่ได้ซื้อนะแต่ว่ามีอาหารเช้าที่เนี่ยเออคือดีแล้วก็บรรยากาศก็กคือดีมากเลยวิวตอน,น,นะ<ว>นคือ n i g ด t t i m มันจะมีไฟอะคะ่ะทุกคนเนาะคือมันดีอะแต่ตอนนี้ต้องไปแล้ว โอเคค่ะทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่รานมิโกะไข่ติบตั้บินซิกิตนะคะร้านบินซิกิตนะคะก็สั่งอาหารมายุมากสั่งมายุมากก็ได้กินได้เลยเปล่า มันเป็นดีเปคนงคนเยอะมากคนเยอะมากเราเสร็จได้่ฉยๆแต่วอาเนี่ยปกติอ่ะสิงจำอ่ะดิมซ่อ่ะเราไม่ต้องเราไมต้องเอาไปให้ท่างงานนึ่งแต่ทีเนี่ยเราไม่ต้องนึ่งอ่ะเราไม่ต้องนึ่งเพราะเขานื่องให้เราไม่ต้องท่างงานนึ่งเพราะเขานื่องให้เราแล้ว ดูดูเป็นงไงบ้างคะรสชาติเป็นงไงบ้างค่น้ะอะอาหารอร่อยไหมคะอร่อยทุกคนดูสิดูด จริงไหมคะที <rôle à> <S <s ่เขาบอกว่าาหารเพลงใค่ะในกเมืองก็มันข่างดูแบบในเมืองแถวๆอันนั้นเมืองเก่าอันนั้นเมืองกเดนข่างดูแต่ว่า้วาชอบดู นี่ค่ะแต่ว่าถ้าเอ่ออะไรนะเรียกอะไรนะหาดเน้นพวกอ่ะเฮ้ยเราจะขับไปอ่ะหาดป่าตองปาโต้อ่ะก็ถูกเหมือนกันเคยไปแต่ว่ารอบนี้เรายังไม่รู้ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าเต้องรอนขับเพื่อาไปไหมพาไปไหนบ้างรอลุ้นค่ะรอลุ้นทิพแล้วแต่ไกล ทริปทริปตามใจใครค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะได้แล้วก็เป็นทางที่ขับรถ มาเดินเรื่อยๆค่ะเพราะเราไม่มีชุดว่ายน้ำจะใส่แล้วนะคะใส่ไ,ไปแล้วเมื่อเช้านะคะทิ้งก็อยากจะไปแบบลงน้ําเหมือนกัน,นะคะ่ะเดินไปเรื่อยๆมันจะมีพวกสตรีทฟู้ดอะ่ะพวกอาหารนะอันก็นเดินไปเรื่อยๆไม่ได้เดินไปไหนเหมือนกัน,นะคะ<า>น่ะเยอะๆน้ำอะไรนะอะไรเลยค่ะสว อยู่ที่หาดไม้ขาวแล้วนะคะหาดตรงนี้ก็อยู่ใ,ใกล้กับสนามบินภูเกตตอนนี้นัดกำลังจะออกจากภูเกตแล้วก็เลยแวะมาที่หาดไม้ขาวที่นี่ก็เซตเจ์คือจะมีเครื่องบินค่ะน่าจะแปะให้ดูนะตกจอดมันใกล้มากก่อนจะเข้าก็จะมีถ้าจะเข้ามาที่หาดนี้ได้เราต้องนั่งรถสามแนนล้วน่ะเคลื่อนรถสามล้อเสียค่ารถ20บาทข่ะไป20ขับจาส20อืมก็ถ้าชอบความสงบก็มาที่หาดนี้ได้ค่ะเพราะขาดหาด หาสวยขาวแต่ว่าร้อนนะคะอโอเคเดี๋ยวจบคลิปนี้นะัต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะไม่ขาตัวไานไปก่อนนะ